สวัสดีครับน้องๆพบกับ M Map to MWIT นะครับโจทย์ดีๆกับเทคนิคโดนๆในมหิดลวิทยานุสรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่พี่จะสอนโจทย์ในส่วนของทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว
มาพบกันนะครับ โจทย์ดีๆ เทคนิคโดนๆ กับซีรีส์ Mmap to MWIT สำหรับในตอนนี้มีชื่อว่า สิ่งที่เท่ากันบนดาวทุกดวง อะไรจะเป็นสิ่งที่เท่ากันที่อยู่บนดวงดาว แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงต่างๆเนี่ยพี่ก็อยากจะสัมภาษณ์เพื่อนเรานิดนึงครับ ไม่ต้องถ่ายหน้าครับถ่ายข้างหลังดีกว่าเพราะน้องก็เป็นผู้ไม่ประสงค์จะออกนามน้องๆครับอยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ว่าเกี่ยวกับการสอบมหิดลที่เรากำลังตั้งใจอยู่บ้างครับ
ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
น้องๆบอกว่าผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดขออีกนิดครับ
เพื่อไม่เสียชาติเกิดครับ
โอเคเพื่อไม่ให้เสียชาติเกิดครับ <laughs> เยี่ยมมากก็เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับข้อนี้เป็นพี่ให้แมปง่ายๆเป็นผังของสูตรง่ายๆก็คือมาจากกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันครับถ้าเราพัฒนากฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันมาเป็นการหาค่า G นะครับหรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงต่างๆเราจะพบว่าถ้าเกิดว่าเราคิดที่ผิวดาวนะครับหรือรัศมีเนี่ยมีค่าเท่ากับรัศมีของดาวดวงนั้นค่า G หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวแต่ละดวงจะมีค่า แตกต่างกันตามมวลของดาวและรัศมีของดาวแต่ละดวง นะครับเนื่องจากค่า G ใหญ่มันเป็นค่านิดโน้มถ่วงสากลมีค่าคงที่ตลอดดังนั้นมันจึงแปรตามมวลของดาวดวงนั้นและรัศมีของดาวดวงนั้นเราจึงพบว่าค่า G ของดวงจันทร์กับโลกเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะและค่า G ของดาวแต่ละดวงก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาค่า G นี้เนี่ยมาใช้ใน mg น้องๆต้องรู้อยู่แล้วนะว่า M กับ mg แตกต่างกันยังไง M จะเรียกว่า มวลใช่ไหม M จะเรียกว่ามวลนะครับมีหน่วยเป็น กิโลกรัมนะกิโลกรัมและ mg จะเรียกว่า น้ำหนักจำไว้เลยนะครับ mg จะเรียกว่าน้ำหนักแต่ถ้า m เฉยๆจะเรียกว่ามวลโดยถ้าเป็น mg มันเป็นน้ำหนักหรือ แรงโน้มถ่วงนั่นเองถูกป่ะก็คือมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับนะมีหน่วยเป็นนิวตันสิ่งนี้คือสิ่งที่น้องจะต้องแยกแยะให้ชัดเจนระหว่างที่อยู่ในข้อสอบมวลคือ m นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำหนักคือ mg ดังนั้นน้ำหนักจะมีค่าแปรเปลี่ยนตามค่าอะไรครับ ตามค่า g นี่คือเหตุผลของชื่อของโจทย์ข้อนี้นะครับว่าสิ่งที่เท่ากันบนดาวทุกดวงจริงๆแล้วคือค่า M จำไว้เลยนะน้อง สิ่งที่เท่ากันบนดาวทุกๆดวงเนี่ยคือค่า M หรือค่ามวลนั่นเองนะครับ มวลของดาวทุกดวงโทษทีครับ มวลของวัตถุก้อนหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่บนโลก หรืออยู่บนดาวดวงไหนก็ตามจะมีเนื้อมวลเท่ากัน แต่จะมีน้ำหนักไม่จำเป็นจะต้องเท่ากัน เพราะมีค่า G ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับอ้าวแล้วทำไมมันโยงลงมาข้างล่าง เพราะว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากมวลหากเราเอามาวัดวัตถุที่อยู่บนดาวแต่ละดวงแล้ว มวลมันก็คือความหนาแน่นคูณอะไรครับ คูณปริมาตร มันมาจากสูตรของความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนอะไรนั่นเอง มวลส่วนปริมาตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของความหนาแน่น ซึ่งน้องบางทีจะพบว่ามันเป็นตัวดีใหญ่ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเขียนนะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยดีกว่า ดาวดวงหนึ่งมีค่าความโน้มถ่วงเป็น1/8เท่าของโลก ความโน้มถ่วงคืออะไรครับ ความโน้มถ่วง เพราะนั้นพี่จะเขียนเป็นตารางคำนวณออกมาเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าพี่ให้โลกเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับนะโลกเป็นเบอร์หนึ่งดาวดีกว่า พี่ใช้ดาวเป็นเบอร์หนึ่งดีกว่านะดาวดวงนั้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้โลกเป็นเบอร์สองถ้าให้ดาวเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วให้โลกเป็นเบอร์สองเนี่ย ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าดาวดวงหนึ่งมีความโน้มถ่วงเป็น1ใน8ของโลก ความโน้มถ่วงคือค่า G นั่นเองนะครับ ค่า G เพราะฉะนั้นถ้าโลกมีค่าความโน้มถ่วงเป็น G ค่าดาวก็ต้องเป็น G ส่วนอะไร G ส่วน8นะครับ เพราะมันเป็น1ใน8ของโลกนั่นเอง เป็น G ส่วน8โดยวัตถุ A เนี่ยมีปริมาตรเป็น2เท่าของวัตถุ B แต่จุดที่เราจะต้องสังเกตคือมองง่ายๆแบบนี้ครับว่า ถ้าวัตถุ A เนี่ยชั่งน้ำหนักนะครับ บนดาวครับ เพราะฉะนั้นวัตถุ A เนี่ยจะเป็นวัตถุที่เราไปทดสอบบนอะไรนั่นเอง บนดาวหรือบนข้อที่1ถูกป่ะ บนอันที่1นะ และวัตถุ B เนี่ยชั่งน้ำหนักบนโลกนะ อันนี้คือไปทดสอบบนดาวดวงที่2ถูกไหมก็คือโลกของเรา ปรากฏว่าชั่งน้ำหนักได้เท่ากัน ปรากฏว่าชั่งน้ำหนักได้เท่ากัน ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขากำลังบอกว่า M นะครับ M อันนี้คือบนดาวก็คือวัตถุ A MA MA คูณด้วย G ของดาวก็คือ G ส่วนอะไรครับ G ส่วน8ถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าชั่งน้ำหนัก เพราะน้ำหนักต้องใช้เป็น mg ไม่ใช่ m เฉยๆถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักบนโลกนะชั่งน้ำหนักบนโลกก็ต้องเป็น mb mb คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย g เฉยๆ ปรากฏว่านะครับชั่งน้ำหนักที่ออกมามันจะมีค่าทำไมกัน เท่ากันนะในโจทย์บอกว่าน้ำหนักที่ออกมาจะมีค่าเท่ากัน จงหาความหนาแน่นของ A ต่อ B จงหาความหนาแน่นของ A ต่อ B ทำไงครับ ข้อนี้ง่ายมากถูกไหมเพราะนั้นเราก็เทียบเลยว่า MA ทำไมครับ MA คูณด้วย G ส่วนด้วย8 G ส่วนด้วย 8 มีค่าเท่ากับ MB MV คูณด้วย G เฉยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราสามารถที่จะหาสัดส่วนระหว่างน้ำมวลได้ก็คือค่า G มันจะตัดกันไป นะค่า G จะตัดกันไปแล้วในโจทย์เขาต้องการหาความหนาแน่นของ A ต่อ B เราก็บอกว่าอะไรครับ เราก็บอกว่าความหนาแน่นถ้าเกิดว่าเรามาเทียบเนี่ยในโจทย์เขาให้ค่าของปริมาตรมาเทียบกันด้วย ปริมาตรเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุ A มีปริมาตรเป็น2เท่าของวัตถุ B เพราะฉะนั้นวัตถุ A เนี่ยมีปริมาตรเป็น2เท่าปริมาตรของ A ถ้าเกิดว่าเป็น 2V ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเป็น 2V ปริมาตรของ B ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น V เดียวถูกไหมเพราะในโจทย์เขาบอกว่าปริมาตรเนี่ยของ A เป็น2เท่าของ B นะแต่เรารู้ว่า M เท่ากับโลอะไรครับ โล V ถูกป่ะก็จบแล้วครับเราก็เลยสามารถเทียบได้แล้วว่า MA เป็นโลอะไรครับโล AV VA ถูกไหมแล้วตัวนี้ส่วนด้วย8ครับมีค่าเท่ากับ MB ก็คือโล BV VB ครับ จากนั้นเราจับแทนค่าจากโจทย์เขาบอกว่าอยากได้ความหนาแน่นของ A ต่อ B จับเทียบเลยครับว่าความหนาแน่นของ A หารด้วยความหนาแน่นของ B นะก็จะมีค่าเท่ากับจาก1ส่วน8ก็กระโดดกลับขึ้นไปเป็น8แล้วก็เป็น V อะไรครับ VB ต่อ V อะไรครับ VB ต่อ VA เราพบว่า VB คือกี่ V V เดียวถูกป่ะก็8คูณด้วย V เดียวส่วน VA เป็น 2V V ตัดกันไป8ส่วน2ได้4ครับเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบได้ไหม ได้นะ4ความหนาแน่นของ A ต่อความหนาแน่นของ B ก็ มีค่าเท่ากับ4นะครับไม่เสียชาติเกิด <laughs> อย่างที่น้องบอกว่าจะสู้เต็มที่เพื่อไม่ให้เสียชาติเกิดนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องฝากมาครับก็ขอให้น้องสู้นะสู้แล้วก็สำหรับโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วโดยเนื้อหาของโจทย์ง่ายนะแต่ว่าเขาต้องการสร้างตารางคำนวณหรือการเปรียบเทียบข้อมูลในการคำนวณเพื่อให้เราเกิดความสับสนอันนี้คือสไตล์หนึ่งนะครับของข้อสอบมหิดลวิทยานุสรณ์แม้ว่าจะเป็นเรื่องอื่นแต่ว่าให้ลักษณะของข้อมูลที่หลากหลายมาแล้วให้เรามาเปรียบเทียบกันอันนี้เป็นสไตล์ที่น้องต้องเจอนะครับน้องต้องเจอก็ขอฝากโจทย์ลักษณะแบบนี้เพิ่มเติมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับ Mmap to MWIT พี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับว่ามวลมีค่าคงที่เสมอไม่ว่าดาวดวงไหนนะครับ
สรุปสิ่งที่เท่ากันบนดาวทุกดวง 1. ค่า g ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวแต่ละดวงจะมีค่าแตกต่างกันตามมวลของดาวและรัศมีของดาวแต่ละดวง 2. มวลของวัตถุก้อนหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะมีเนื้อมวลเท่ากันแต่อาจมีน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะมีค่า g ที่แตกต่างกัน 3. โจทย์อาจสร้างตารางคำนวณหรือตารางเปรียบเทียบเพื่อให้เราเกิดความสับสน 4. ถ้าโจทย์บอกถึงความโน้มถ่วงให้นึกถึงค่า g ตอนต่อไปพี่โหน่งจะพาไปพบกับโจทย์เรื่องอะไร คอยติดตามกันนะครับ ที่ YouTube /ondemandacademy แล้วพบกับโจทย์ตอนหน้ากันนะครับ